ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับหงมู่ไทยแลนด์นะครับแล้วก็สวนเกษตรนานาพันธุ์นะครับบ้านเพ็งจันทร์ตำบลบ้านต้อนอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายนะครับอันนี้หอยขมยักษ์รัตนะท่านผู้ชมนี่คือจากต้นกำเนิดนะครับเป็นฟาร์มแห่งนี้นะครับผลิตหอยขมยักษ์รัตนะเนี่ยเป็นฟาร์มเลี้ยงจริงๆท่านผู้ชมดูตรงนี้นะครับแล้ววันนี้เราอยู่กับคุณเพชรนะฮะคุณเพชรนี่ก็เป็นตัวแทนของบริษัทหงมู่นะครับคุณเพชรนี่เมื่อก่อนทำอะไรนะ
ครับผม ครับ
ไม้ฮวงหัวลี่
เรา จำหน่ายต้นกล้าไม้พยุงไหหลำไม้ฮวงหัวลี่สาขาแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ
ครับตอนนี้ก็หอยขมยักษ์รัตนะก็ขาย
มันน่าสนใจมาก
ครับ
ตรงที่ราคาหลักพันไม่เหมือนกล้วยด่างตัวละ500,000ตัวละเป็นล้าน เกษตรกรเข้าถึงและขยายพันธุ์ได้กินได้อร่อยหวานด้วยชอบ
ครับวันนี้คุณเพชรนะครับก็รับหอยขมยักษ์รัตนะเนี่ยไปทางภาคเหนือนะครับแต่ว่าก็ทั่วเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะสั่งคุณเพชรได้เบอร์โทรครับคุณเพชร
ครับ 0984259600 สามารถแอดไลน์เบอร์นี้ได้เช่นกันครับ
ครับก็ฝากดูแลเกษตรกรด้วยนะครับปลูกไม้ฮวงหัวลี่นะครับก็ราคาแพงเป็นพยุงที่มีราคาแพง
ได้ครับ ครับ
เลี้ยงหอยก็ต้องเลี้ยงหอยที่มีราคาแพงแบบนี้นะครับหอยขมยักษ์รัตนะเนี่ยฝากชีวิตฝากความหวังได้นะครับอันนี้คืออร่อยมาก
ครับ
เจริญเติบโตง่ายเลี้ยงง่ายนะครับรสชาติดีตลาดดีมาก
ตลาดดีมากออกดกวันหนึ่งรับโทรศัพท์มากกว่า20
ครับ
สาย 30 สายโอ้ครับผม
เยอะแยะเลยนะครับ
ขายดี
มีคนสนใจเยอะมากนะครับท่านผู้ชมก็ฝากไว้นะครับฝากไว้หอยขมยักษ์รัตนะนี่เลย
ครับ
ชัดๆนะฮะ
ครับ ตัวใหญ่ ขออีกคลิปนะวิดีโอไทยใหญ่นะ เดี๋ยวต้องอย่างนี้แหละ